เอาเสียงออกข้างเทิงหน่อย หอยตากล้องมือใหม่คักเนาะ
โอเค
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะ เรียบร้อย
ป๊าด แต่ว่าอันนี้ อ้าย อุ้ยพี่
เป็นจังได๋
อุ้ย บักงามหนึ่ง <gasps> สามดอก อ้าว สามดอก อ้าย อ้าว ได้แกงแล้ว เบิดแล้ว อุ้ย หมู่นี่สี่ดอก
เอาหม่องนั้นคือเห็นดอกเดียวโคโล ไปเคลียร์เบิ่งใหม่ดู
อุ้ย ตาย ตาย ตาย
บ่ บ่ เคลียร์บ่เห็นดอก ถ้าบ่เห็นแล้วก็คือบ่เห็น
บักแดงหนึ่ง วางมือหลานปุ๊บเลยไหม
อุ้ย เพชรต้องสิเป็นตาสะออนแท้
เออ อุ้ย ขันมากหมู่บ้านนี่เนาะ บ่เห็น
เออ พอได้นี่
อุ้ย มันสิมีอยู่เด้
เอ้า เห็ดก็ต้องหา ลูกก็ต้องเลี้ยง
ลองดู ใส่ทั้งเห็ดทั้งลูก ตาก็ต้องปีน เขาก็ต้องปีน
พากันมื่นล้มเด้อ
<laughs>